ฝนตกปรอย ๆ ย้อยฮำพะยอมเดือนยี่ ฮู้สึกหนาวถึงใจอีหลี คิดฮอดคนดีสาวงามบ้านไพร จากบ้านนาดอน สู่มหานครเมืองไทย บ่ได้หอบแต่กระเป๋าเจ้าไป แต่หอบหัวใจของอ้ายไปนำ ใจวี่ใจวอน ย่านงามงอนบ่คิดฮอดพี่ เดินผ่านต้นพะยอมยามนี้ หอมอีหลีคิดฮอดก้อนคำ เก็บดอกพะยอม แซมผมน้องงามหลายงามขำ อ้ายแอบหลอยซูนแก้มอ่ำท่ำ แม่คนงามยังเอียงแก้มอาย คิดฮอดหลายเด้ คิดฮอดเจ้าหลายอีหลี เฮ็ดงานเมืองใหญ่ได้ดี ย่านน้องนี้ไปพ้อผู้ใหม่ ย่านลืมสัญญา ใต้ต้นพะยอมหอมไกล ถ้าเจ้าลืมสิเฮ็ดจั่งใด๋ บักหัวใจสิมีหม่องอยู่ ฝนตกปรอย ๆ ย้อยฮำพื้นดินบ้านนา อ้ายเก็บดอกพะยอมขึ้นมา ใส่กล่องจ่าหน้าถึงยอดพะทู ย่านกลิ่นพะยอม หอมบ่ไกลไปฮอดโฉมตรู เห็นพะยอมตอนเปิดกล่องดู เจ้าจงรับรู้ว่าคิดฮอดหลาย คิดฮอดหลายเด้ คิดฮอดเจ้าหลายอีหลี เฮ็ดงานเมืองใหญ่ได้ดี ย่านน้องนี้ไปพ้อผู้ใหม่ ย่านลืมสัญญา ใต้ต้นพะยอมหอมไกล ถ้าเจ้าลืมสิเฮ็ดจั่งใด๋ บักหัวใจสิมีหม่องอยู่ ฝนตกปรอย ๆ ย้อยฮำพื้นดินบ้านนา อ้ายเก็บดอกพะยอมขึ้นมา ใส่กล่องจ่าหน้าถึงยอดพะทู ย่านกลิ่นพะยอม หอมบ่ไกลไปฮอดโฉมตรู เห็นพะยอมตอนเปิดกล่องดู เจ้าจงรับรู้ว่าคิดฮอดหลาย ย่านกลิ่นพะยอม หอมบ่ไกลไปฮอดโฉมตรู เห็นพะยอมตอนเปิดกล่องดู เจ้าจงรับรู้ว่าคิดฮอดแฮง